สวัสดีครับ ชื่อ
ทวนทองโสลงไม้ครับ
อ่ะตอนนี้ก็ซ้อมอยู่กับสอสมัยนะ
ครับ
ตอนนี้สอสมัยนี่คึกคักเหลือเกินทั้งวันนี้กลับมาอยู่ค่ายหมดแล้วนะซ้อมมากี่วันรอบนี้เอา
เดือนครับ
เป็นเดือนเราเคยเจอเขาไหมเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะสั่ง
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเห็นฟอร์มเห็นคลิปอะไรก็ไหม
เห็นคลิป
เขาเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
ของเรานี่ประเภทอะไร ฝีมือเหมือนกันนะเอาเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ ประมาณร้อยหกสิบห้า
ได้ได้น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบห้า
หกสิบห้าเมื่อกี้เหยียบตาชั่งเป็นไงเกินไหม
พอดีครับ
พอดีนะวันนี้ร้อยสามสิบสามนะร้อยสามสิบสามนี่มันใหญ่ไหมนี่
ใหญ่ไหม
เพราะว่าพี่พี่เห็นรูปร่างเนื้อตัวเราไม่ได้ถึงร้อยสามสาม
เพิ่งซ้อมแห้งครับ
อ๋อเพิ่งซ้อมแห้งนะแต่ร้อยสามสามนี่ก็ถือว่ามันใหญ่นะปกติเมื่อก่อนล่าสุดชกไว้เดือนไหน
เดือน เดือน
ปีนี้ไหม
ปีนี้ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
เปิดประมาณร้อยสามห้า
ร้อยสามห้านะแล้วนี่คือชกมากี่นี่กลับมาร่างของร่างกายโอเคไหม อ่าชนะใครมั่งสามไฟต์นี่
เสมอประตักเอกแล้วก็แพ้เพชรศักดาแล้วก็มาชนะแสนสอง
ก็ร้อยร้อยร้อยสามห้านี่นะอ่าเราลูกหลานจากจังหวัด
นครครับ
อ๋อฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ฝากจากวันที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กันครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่าโอเคของมาน้องชายครับผม
ผมชื่อสกุลศักดิ์ศรีวิชาครับชื่อ
อ่ะ
มวย คชศักดิ์ชาติยศักดิ์ครับ
อ่าฮะกับพี่ตูอยู่กับพี่ตูนะซ้อมอยู่ที่ชุมพร
ครับผม ตอนตอนนี้มาซ้อมอยู่ที่มีนบุรีครับ
อ๋อมีบุรีซ้อมค่ายไหน
อยู่เควันยิมครับ
อ่ะกี่วันได้รอบนี้
ตอนนี้ได้เดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่งคู่ต่อสู้เคยชกเขาไหม
ไม่ครับ
เขาเห็นคลิปก็ไม่ก็เป็นมวยประเภท
วงในครับ
ของเราเนี่ยประเภทไหน
วงในเหมือนกันครับ
วงในนะสู้กันประชาถ่ายรูปใครสูงกว่า
ครับผม ไม่ได้ดูครับ
ไม่ได้ดูนะคิดแต่แต่
เราเราน่าจะสูงกว่า
อ่าแต่ความนุ่งความหนานี่น่าจะอยู่คชศักดิ์แน่นอนเมื่อก่อนใช้ใช้ชื่ออะไร
ยกเพชรเสาศรีวิชาครับ
อ่าตอนนี้ใช้คชศักดิ์ทัศยาสัตว์นะ
ครับผม
เมื่อเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
ปอนสี่ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้ว
ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไงบ้าง
แพ้นอกครับ
ที่
ราชดำเนินเนี่ยครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสามเหมือนกันครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟต์หนึ่งไง
ก่อนหน้านั้นชกอยู่เกาะสมุยครับ
เกาะสมุยนะ
ครับแพ้แพ้คะแนนครับ
คือเขา แล้วก็เข้ามาในเมืองกรุงนี่คือแพ้นกวันนั้นนะ
ครับ ครับ
เดือนไหนเดือนไหน
เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วก็ร่างกงร่างกายคิดว่าน่าจะเข้าที่อย่างตอนนี้
ครับน่าจะดีขึ้นนะ
น่าจะสูสีนะคู่นี้แน่ทวนตัวพระเจ้าศักดิ์นี่นะ
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะฝากคนสุรินทร์เชียร์กันหน่อยวันนี้ครับ
ครับฝากคนสุรินทร์เชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่นะโอเคโชคดีน้องชายสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ